สวัสดีครับพนุครับ
สวัสดีครับ ผมต้นสรันครับ
เรามาจากซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการมาร่วมงาน Cat Award วันนี้
ก็ดีใจครับเมื่อกี้เพิ่งขึ้นไปประกาศรางวัลก็ตื่นเต้นมากๆแบบมาก
ประกาศรางวัลให้
ๆ เลย
รู้สึกว่าเหมือนว่าเราจะเป็นคนเดียว <laughs> คู่เดียวที่ไปประกาศรางวัลให้เขาแล้วที่เหลือก็เป็นหน้าที่พิธีกรครับผม
เออใช่ฮะ
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
พูดถึงซีรีส์ อี พี ล่าสุดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับกระแสตอบรับดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะจนถึง อี พี ล่าสุดก็แฟนๆให้กระแสตอบรับได้ดีมาก แล้วก็ดีใจภูมิใจด้วยครับ
ใช่ครับก็เราดีใจที่แบบว่ามีการปั่นแฮชแท็กแล้วก็แฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตก็รู้สึกว่า happy ครับ แล้วก็โอเคกับผลตอบรับของแฟนคลับครับผม
เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ จาก อี พี แรกจนถึง อี พี นี้ ตอนนี้มันเพิ่งสี่
ห้าครับห้า
เราคาดว่าเอ่อหลังจากเนี้ย ตอนต่อๆไปอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่าก็คงดีขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่ามันก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยปมอะไรมันก็จะคลายแล้วก็
ครับ
มันมีเรื่องให้ติดตามเยอะมากๆเลยครับใช่
ใช่ครับ
พูดถึงการถ่ายทำหน่อย ตอนที่เราถ่ายทำความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างคะทั้งคู่
มันก็สนุกอะครับเออได้ถ่ายด้วยกันไปเรื่อยๆเราก็เออรู้สึกว่ามันก็ผ่านไปเร็วจังแป๊บเดียวปิดกล้องแล้วเนาะ
สนุก ใช่ครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเวลาถ่ายเนี่ยมันก็มันก็เหมือนกับเขาเรียกอะไรเราก็เวิร์กช็อปกันเยอะแล้วก็เป็น feel แบบว่าเราถ่ายกันทั้งเช้าถึงกลางคืนก็คือแบบว่าถ่ายกันเช้ายันแบบดึกเลยก็มีแบบเหนื่อยอะไรอย่างงี้มั่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกดีครับ
ตอนเขาเรียกว่าตอนเวิร์กช็อปที่เรามาเจอกันครั้งแรกความรู้สึกแรกที่เราเจอกันมันเป็นยังไง
เราเคยเจอกันก่อนเรื่องหนึ่งแล้วฮะก็เลยครั้งนี้ก็เลยแบบสบายใจมากกว่าเออเออง่ายขึ้นครับสบายสบายใจในการเล่นด้วยในการทำอะไรไปนัดไปนู่นไปนี่ทำให้มันสนิทมากขึ้นก็ง่ายขึ้นครับ
ทำงานง่ายขึ้น
ใช่ครับ ไม่ก็เหมือนกับว่าเราเจอพี่เขามานานแล้ว แล้วก็พี่เขาก็แบบว่า เออเข้าหาง่ายใจดี แล้วก็แบบว่าพอคุยกันก็รู้สึกว่าแบบคลิกกันง่ายทำงานร่วมกันง่ายครับ
แอบเมาส์หน่อยสิว่าในกองแต่ละคนเป็นยังไงผลัดกันเมาส์
เออ น้องต้นก็สายหลับ ทำอะไรนิดหน่อยก็หลับอ่านบทก็หลับอะไรอย่างเงี้ยหลับเป็นคนหลับง่ายนะครับเวลาต้องใช้เวลาพักผ่อนเยอะ
ครับแต่ของพี่ยุ่นก็คือสายเพ่นนะผมก็คือพอถ่ายเสร็จก็คือแบบว่าจะไม่เห็นพี่ยุ่นแล้วว่าพี่ยุ่นรีบเปลี่ยนเสื้อวิ่งขึ้นรถกลับเลย สายเพ่นก็คือแบบหายไปไวมาก
ต้องรีบกลับบ้านไปพักผ่อน
เมื่อกี้แอบสับแอบสับคุณกันคุณคมมา
อืม
เขาเขาแอบแบบแอบเมาส์พี่ยุ่นเหมือนกันว่าแบบเวลาเล่นด้วยกันพี่ยุ่นแบบมีแบบหลังกล้องเหมือนกันมีแกมีแอบแกล้งหลังกล้อง
<laughs> แกล้งต้น
แกล้งกัน
อ๋อใช่แกล้งกันบ่อยเพราะว่ามันรุ่นรุ่นเดียวกันนะฮะเหมือนพี่น้องอะไรก็เล่นเล่นแกล้งๆกันจนโดนจนโดนร่วมกับด่าเลย
การ ใช่
ก็เหมือนแบบ character เราอ่ะ มันต้องเป็นแบบนิ่งๆ เป็นมาเฟียแบบอายุมากอะไรอย่างเงี้ย เราทำการบ้านของเรายังไงอ่ะ
<laughs> ก็ research เยอะครับไปดูว่าผู้ใหญ่มันต้องวางตัวยังไงให้ลูกน้องเคารพการทำธุรกิจสีเทาเนี่ยมันทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็ศึกษาเยอะอยู่พอสมควรครับ
อย่างของต้นล่ะเป็นไงทำกันบ้าน
สำหรับผมก็ต้องเล่นให้เหมือนโตโตกว่าเอออายุตัวเองนิดนึงเพราะว่าเขาเหมือนเป็นนักบัญชี มีการมีงานพ่อแม่ก็แบบว่าอายุมากกว่าพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็เป็นแบบอะไรใหม่ๆที่เราต้องแบบว่าพยายามค้นหาว่าตัวละครต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ได้พลิกบทบาทตัวเองจากการที่เคยเล่นเป็นแบบว่า คู่แบบที่แบบเป็นผู้ชายมาแบบเป็น feel ที่แบบว่าเราต้องแบบว่าอ่อนอ่อนกว่าเขาหน่อยอะไรเงี้ยอ่อนลงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็
เวลาแบบพี่ยุ่นเล่นบทแบบดุเรามีแบบแอบกลัวบ้างไหมเวลาแบบ
จูบใช่ไหมครับ ก็มีมีแบบว่าตื่นเต้นตกใจนิดนึงอะไรเงี้ยแบบแรกๆก็จะมีนิดนึงแต่ว่าพอแบบว่าเราได้เล่นกันไปหลายๆครั้งแล้วก็จะเป็น feel แบบว่าเออเริ่มเริ่มจูนกันติดเริ่มชินแล้วอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงความดุของคุณกมลในเรื่องหน่อย อยากรู้ว่าความดุของคุณกมลเลเวลมันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหน
ความดุเหรอฮะ อันจริงจะดุกับลูกน้องซะส่วนใหญ่ฮะกับคนรักจะไม่ค่อยดุแต่ถ้าจะดุก็แบบสิ่งที่เขาไปทำผิดหรือว่าอันตรายอย่างเงี้ยเราก็จะดุเพราะว่าเป็นห่วงเขาฮะ
เอออยากถามถึงซีนที่มีน้องเสือ อันนั้นคือเป็นเสือจริงๆในที่เขาเอามาเลย
เสียงจริงเลยฮะอันนั้นคือเสียงจริงเลย
แล้วเราแบบไปทำความคุ้นเคยกับน้องหรือแบบไปอยู่ไปดูอะไรน้องยังไงบ้าง
ก็เขาให้ทำความคุ้นเคยก่อนว่าเออน้องใจดีนะอันนั้นมันเป็นแค่แบบว่าการแสดงของเสือด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างต้นมันจะฉากเสือที่จะต้องกระโจนใส่เรา เราคิดอะไรตอนนั้น
อ๋อ อ๋อคือจริงๆอ่ะมันเป็นจินตนาการครับเพราะว่าเสือที่เขาเอามาเหมือนเขาถ่ายคนละตอนกับตอนที่เราเข้าไปอยู่ในนั้นเพราะมันจะไม่เข้ามาหาเราเพราะว่าเสือจะกลัวเราครับเพราะว่าคนกล้องอะไรเยอะพอน้องก็จะกลัว ก็ก็จะเป็น feel แบบว่าหันไปแล้วเหมือนคิดว่ามีเสืออยู่จริงแล้วก็ต้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแล้วเขาก็จะมาประกอบฉากร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อยากให้ทั้งคู่ฝากถึงซีรีส์ตอนต่อๆไปให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยแล้วก็ช่องทางการติดตามของแต่ละคน
ก็ฝากซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟียด้วยครับตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยต่อไปก็ อี พี หกละมันก็จะเป็นตอนที่ต้นถูกจับตัวไปแล้วเราก็ไปช่วยฮะก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆฮะ
ใช่ครับแล้วก็ เอ่อฝากละซีรีส์ของเราเพราะว่ามัน on ผ่านทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ดูได้ทุกวันพุธครับเวลาห้าทุ่มนะครับ
แล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันก็กลับไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Y Entertainment นะครับ มีครบทุกตอนเลย
ใช่ครับไปดูกันเยอะๆนะครับ